อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำพันปีนะ บ่อน้ำชื่อเจียง เอ้ย สุย
水
สุย เจียงสุยเหรอ
水水井
สุย สุยจริง
水井。
สุยจริง ก็คือเอาไอ้ถังเนี้ยไปหย่อนลงมา แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นน้ำทะเล แต่ว่าพอมันอยู่ มันผุดขึ้นมาในบ่อเนี้ย มันก็กลายเป็นน้ำที่แบบใสมากๆ อันนี้เราก็มองไม่เห็นความใสของมัน มันก็จะมี ตรงนี้อธิบายอยู่ ว่ามันคืออะไร อุ้ยยาวรอ อ๋อล้างอีกไหม อันนี้ก็มาล้าง ล้างหาดล้างทราย เอ่อ มันก็มีประวัติอยู่ ประวัติมันก็คือมีทหารคน มีทหารกับม้า เดินมาแล้วก็หิวน้ำ หิวน้ำก็มันก่อนก่อนที่จะก่อเป็นแบบเนี้ย มันก็ เอ่อ เป็นบ่อธรรมดา เออ เป็นบ่อธรรมดา แล้วก็สามารถกินแล้วก็มันไม่ไม่เค็ม ไม่ใช่น้ำทะเล อันนี้ อืมก็เป็นประวัติ ก็เดินมาก็ไม่ไม่ค่อยไกล แต่ก็เหมือนจะไกลอ่าฮะ เพื่อเนี่ยมาดูบ่อน้ำพันปี นี่ เย่